สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน วันนี้ลูกชายก็ได้พาแมวมากินที่แมคโดนัลด์นะคะ วันนี้ก็จะมีการสั่งผ่านตู้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รอหมายเลขเรียกไปรับของค่ะ แมวต้องมารอข้างนอกนะคะ เพราะข้างในคนนั่งเต็มค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ คนก็เลยออกมากินกันเยอะค่ะ ข้างนอกร้อนต้องใส่หมวกนะคะ เพราะฝ้ากะมาเต็มแล้วค่ะหน้าแมว แล้วก็ได้แล้วค่ะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นไก่ค่ะ และก็มีไอติมด้วยนะคะ แมวก็เริ่มกินปีกไก่ก่อนค่ะ รสชาติเค็มไปนิดนึงนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ลูกชายชอบมาซื้อแฮมเบอร์เกอร์เป็นประจำนะคะ ส่วนแมวก็ไม่ค่อยได้มากินบ่อยค่ะ นานๆจะกินสักทีหนึ่งนะคะ
เอาไหม
ไม่เอาจ้ะ
ช่วงนี้แมวก็ต้องไปตามที่โหลชวนนะคะ ไม่โหลว่าโหลจะชวนไปกินหรือว่าโหลจะชวนไปออกกำลังกายเบาๆข้างนอกค่ะ เพราะว่าเมืองที่นี่เป็นเมืองเล็กนะคะ เขามีเพื่อนน้อยค่ะ คือเพื่อนคนไทยก็แยกย้ายไปทำงานไกลกัน แล้วก็เพื่อนฝรั่งส่วนมาก
นั่นเลยแกก็ใต้เป็นจุดเด็ดกันแล้วเนาะ
ก็จะไม่สนิทกันแบบคนไทย
ใช่
ได้ปะ
นะคะ
มันจะมีของเล่นมีน้ำมีนมมีผลไม้ แล้วก็มีเบอร์เกอร์
อืม
การใช้ชีวิตที่เมืองนอกนะคะ
อร่อย เค็ม
จะแตกต่างจากบ้านเรามากๆเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเพื่อนนะคะ จะหาได้ยากค่ะ เราคนเป็นแม่นะคะ ก็ต้องคอยประคับประคองและก็ให้โหลนะคะ
ไอติมได้หมดเลยก็น้อง
มีความสู้เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งค่ะ
อืม ถ้าฝรั่งเขากินเลยเยอะ
ความใกล้ชิดและเอาใจใส่ครอบครัวก็เลยจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะสำหรับคนที่พาโหลมาอยู่เมืองนอกค่ะ และเดี๋ยวอีกไม่นานนะคะฤดูร้อนนี้ก็จะหมดแล้วค่ะ ก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งมันจะมีลมและก็ความเย็นนะคะ ไม่เหมาะที่จะออกมาข้างนอกค่ะ ครอบครัวของแมวนะคะ ก็จะให้ความใกล้ชิดและสำคัญกับลูกหมาที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามีหลายๆครอบครัวนะคะ ที่
ร่อยเลยจริง
พาลูมาแล้วก็ปล่อยปละละเลยนะคะ
เลิกงานพอดีเลย
ลูก็ จะมีปัญหาค่ะ เพราะเขาจะรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวนะคะ
แล้วก็ต้องไปตั้งบังตรงนู้นแมว
ไม่มีใครคอยที่จะปรึกษาค่ะ
ที่ขายบนนักเรียน
นั่นก็คือสาเหตุนะคะทำให้เด็กๆที่นี่เป็นแบบนั้นกันเยอะนะคะ ลูที่ติดตามแม่มาจากเมืองไทยค่ะ เพราะบางครอบครัวนะคะเมื่อมาแล้ว
ต้องหวังนะแม่
เออ
ทางสามีก็ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนที่ได้คิดและหวังตอนอยู่เมืองไทยก็ทำให้นะคะ
ปากไม้จุด 30 คนนักเรียนมันเบื่ออาหารโรงเรียนมันเอามาเสิร์ฟนี่
ต้องทำให้หลูดิ้นรนค่ะ หาเงินใช้ตั้งแต่แรมาอยู่นะคะและก็ทำให้
ดีไม่ดีครูเอามาเสิร์ฟกัน
ตอนนั้นเนี่ยแม่ว่าน้าก็เช้าแต่ไม่รู้ก็เช้าเพราะแกก็
บางคนก็ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านให้กับพ่อด้วยค่ะ
ตั้งรถ นั่นนะแกก็มีรถให้เช้าหวังให้เช้า
บางครอบครัวพ่อก็ไม่เอาลูกติดของเรานะคะ
ได้บอกแล้ว
อันนี้แมวไม่เห็นด้วยเลยค่ะ ว่าถ้าใครจะมีแฟนนะคะ
ยังมานู่นไปวันดูใครโรงพยาบาลกันเนาะ
อย่าเลือกแฟนแบบนี้นะคะ
อืม
เลือกแฟนที่รักเราและรักลูกของเราด้วยนะคะ
หม้อเลย ไป
เหนื่อยป่ะลูก
น่าจะ
เรานั่งกินกันไปคุยกันไปนะคะ
อ้าว
และด้านล่างแมวก็เห็นลูกค้านวด
ลูกไปนั่นนะ
ใช่
ประจำของแมวค่ะ
ไอ้
เขาเป็นนักร้อง
นักร้องโอเปร่า
เดี๋ยว
โอเปร่าประจำ
เออถ่ายรูปกับแม่
ประเทศสวีเดนนะคะ แต่ท้ายเขาไม่ได้ค่ะ
เออติดเดี๋ยวก็บีบี ไม่เห็นนะ
จำไม่ได้
แกเลยไม่เห็นเลย
จำไม่ได้
เลยขี่รถมาเลยไล่ก่อน
317
3317โหกันโอเปร่า
เขาเป็นนักร้องโอเปร่านะคะ และก็เคยมาเป็นลูกค้านวดที่ร้านแมวค่ะ นั่งกินไปก็ชมบรรยากาศไปนะคะ ไก่ที่นี่ก็ขายไม่แพงนะคะ 3 ชิ้น 29 โครนค่ะ
อะไรกินนะ
เออ
เอาบนคาราเมล มันแหละไข่แมว
เออ
ลอยไป
ขันกินไงเราหมดเลยลูก
ตามด้วยไอติมเลยค่ะ ไอติมรสนี้ร่อยมาเลยนะคะ เป็นกะทิและก็ราดด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ
เอาเอา
โอ้
บ้านตัดคอนะไหมนะ
อืม แต่ข้าวจริงหนูบางนี่พูดไม่ได้ยุด ตั้งให้มันหนัง
ก็บีบีแกลงไปแล้วไปไม่กินนานจังวะ เดี๋ยวกันจริงๆนะใช่ไหม
อืม เรียบร้อยไว้รับเก็บ
แม่ลองชิมก็ไปนั่นเลย
ไม่เอามาเลี้ยงนั้น
จริงแล้ว
เดี๋ยวไอ้นี่
ซอสไม่ร่อย
คาราเมลอ่ะไม่ร้อย
อืม มันว่านมันว่านคืนอ่ะ
อันนี้ร้อยว่า
สตรอเบอรี่มันยังมีเปรี้ยวๆบ้างไง
ที่ร่างตั้งแบบนี้แบบนั้นไม่ต้องตั้ง
เบาหวานตามหาแล้วครับ
เมื่อเรากินกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ซื้อไอติมไปฝากลุงมี่ด้วยค่ะ เราก็รีบไปเลยนะคะ เพราะว่าไอติมละลายค่ะ แมวก็ต้องหนังถือไปด้วย แล้วก็หนังสดน้ำไอติมในรถไปด้วยค่ะ
ยาลักไก่ขอร้องนี่นะ ไปเดินเอาวิตามินกัน
แต่มันต้องว่าเจ้าด้วย
มีตรงนี้อย่าเล่านะเล่าจนเลยแหละ อย่าเล่าขอร้องน้องสาวอย่าเล่าที่หลักไก่เวทว่าแต่เดียว
ที่ประเทศสวีเดนตอนนี้ใกล้จะเลือกตั้งค่ะ และก็ด้านฝ่ามือนะคะ ของแม่จะมีป้ายหาเสียงของนักการเมืองปักอยู่ค่ะ เดี๋ยวสังเกตเลกันนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำโลซ่อนไว้ให้ค่ะ
เดี๋ยวบ่ได้งานได้งานไม่เห็นไหมไว้ตอนนั้น เก็บตังค์ตั้งแต่ไปดำไปขับขี่รถเครื่อง ที่ไปซื้อเว็บรอยมาขี่
ปีนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่แม่จะต้องเลือกตั้งที่มาอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ แต่แมวยังไม่รู้ว่าจะเลือกพรรคไหนเลยค่ะ ไม่มีพรรคอยู่ในใจเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้านุ่นซอยที่จะเข้าบ้านแมวแล้วนะคะ แค่จะถึงบ้านแล้วค่ะ และก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ลุงมี่หนังพักคลายเหนื่อยค่ะ เพราะลุงมี่ตัดหญ้าค่ะวันนี้
มาหอนอนทิ้งดินเดย์ เอาหอนอนทิ้งดินเดย์
Är det en glass till mig här?
เข้ามาให้
Tackar.
Varsågod อร่อยไหม
Halloj.
Vad heter den?
Den heter Sunday. Item Sunday.
ร้อนร้อนบรอ
Från McDonald's.
หยอ
Från Ron. Ice Team.
ไฮ ร้อย
Ah, Roy.
เออ
Roy, Roy.
และร้อนๆลุงมี่ก็ได้ไอติมเย็นๆนะคะ ลุงมี่บอกว่าร้อยๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแมวค่ะสำหรับวันนี้แมวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ